สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พลังสุขภาพวัยเก๋า วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ผู้สูงอายุสงสัยกันเยอะมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับ ผู้สูงอายุควรนอนกี่ชั่วโมงกันแน่ และที่สำคัญกว่านั้น เรานอนแบบไหนถึงจะทำให้ตื่นมาแล้วสดชื่นจริง ๆ หลายคนบอกว่า นอนเยอะแล้วทำไมยังง่วง นอนน้อยแล้วไม่ไหว มึนหัวทั้งวัน หรือบางคนกังวลว่า นอนแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมงแบบนี้อันตรายหรือเปล่า วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ ชัดๆ ไม่ต้องจำตัวเลขเยอะ และเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆ กันครับ ก่อนอื่นเลย เวลานอนของผู้สูงอายุไม่ได้เท่ากับคนวัยหนุ่มสาวนะครับ พออายุมากขึ้น ร่างกายเปลี่ยน ฮอร์โมนเปลี่ยน และรูปแบบการนอนก็เปลี่ยนตามไปด้วย โดยทั่วไปผู้สูงอายุส่วนใหญ่ต้องการเวลานอนประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน แต่หลายงานวิจัยก็พบว่า แม้จะนอนประมาณนี้ แต่รูปแบบการนอนนั้นมักจะหลับไม่ลึกเท่าวัยหนุ่มสาว เพราะว่าระบบประสาทและฮอร์โมนที่ทำให้เราหลับสนิทจะลดลงเรื่อยๆ ตามอายุครับ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าตื่นกลางดึกบ่อย ไม่ได้ผิดปกติแบบน่ากลัวเสมอไปนะครับ เป็นธรรมชาติของร่างกายเมื่ออายุมากขึ้น เพียงแต่ถ้าเรานอนพอหรือได้หลับลึกพอ ร่างกายก็ยังฟื้นตัวได้ดีครับ แล้วแบบนี้ผู้สูงอายุนอน หก ชั่วโมงพอไหม ข้อนี้ตอบได้ว่า แล้วแต่ร่างกายแต่ละคนจริง ๆ ครับ ถ้านอน หก ชั่วโมงแล้วตื่นมาสดชื่น ไม่มึน ไม่ง่วง ไม่ปวดหัว ไม่อ่อนเพลีย แปลว่าร่างกายคุณอาจต้องการแค่นี้ แต่ถ้านอนแล้วตื่นมาหนักหัว อ่อนล้า ง่วงตอนกลางวันบ่อยๆ แสดงว่านอนยังไม่พอ หรือคุณภาพการนอนยังไม่ดีพอครับ หลายท่านถามว่า ถ้านอน เก้าถึงสิบ ชั่วโมงดีไหม จริงๆ แล้ว นานเกินไปก็ไม่ได้หมายความว่าดีกว่าเสมอนะครับ บางครั้งการนอนยาวมากๆ เป็นสัญญาณว่าร่างกายเหนื่อยล้า ระบบฮอร์โมนเปลี่ยน หรืออาจเป็นผลจากโรคบางอย่าง เช่น ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ เบาหวาน หรือภาวะซึมเศร้า เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่านอนนานเกิน เก้าถึงสิบ ชั่วโมง แต่ยังไม่สดชื่น ควรเช็คคุณภาพการนอนมากกว่าจำนวนชั่วโมงครับ คำถามต่อไปที่เจอบ่อยมาก ตื่นกลางดึกทุกคืนแบบนี้ควรแก้ยังไง เรื่องนี้ปกติมากในผู้สูงอายุนะครับ แต่มี สาม อย่างที่ช่วยได้ดีครับ ข้อแรก ลดการดื่มน้ำก่อนนอนสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพราะว่าผู้สูงอายุจำนวนมาก ตื่นเพราะปวดฉี่ ไม่ใช่เพราะหลับไม่ดี ข้อ สอง ปรับห้องให้มืดและเงียบมากขึ้น ผู้สูงอายุไวต่อเสียงและแสงมากกว่าวัยอื่นครับ ไฟเล็กๆ หรือเสียงเบาๆ อาจทำให้ตื่นง่ายขึ้น ข้อ สาม ลดกาแฟ ชา และน้ำขิงเข้มๆ หลังช่วงบ่าย เพราะแม้จะคิดว่าไม่กระทบ แต่ร่างกายผู้สูงอายุตอบสนองต่อคาเฟอีนไวขึ้นครับ แล้วถ้ายังตื่นอยู่ดีล่ะ ถึงตื่นก็ไม่ต้องเครียดนะครับ การนอนไม่ต่อเนื่อง แต่รวมจำนวนชั่วโมงพอ และตื่นมาแล้วมีแรง ถือว่าโอเคมากแล้วครับ อีกคำถามที่คนสงสัยเยอะมาก งีบกลางวันได้ไหม คำตอบคือ ได้ครับ แต่ต้องงีบแบบฉลาด งีบประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีดีที่สุด งีบนานกว่านี้เสี่ยงทำให้เวียนหัว มึนงง และทำให้คืนนอนไม่ลงครับ สุดท้ายนี้อยากให้จำเคล็ดลับสำคัญที่สุด การนอนของผู้สูงอายุไม่ได้วัดกันที่จำนวนชั่วโมงอย่างเดียว แต่วัดกันที่คุณภาพการหลับลึก จะนอน หก ชั่วโมงหรือ แปด ชั่วโมงก็ได้ แต่ต้องตื่นมาแล้วรู้สึกดี มีแรง ไม่ง่วงตลอดวัน นั่นแหละครับ คือการนอนที่เหมาะกับร่างกายจริงๆ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พลังสุขภาพวัยเก๋า วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ผู้สูงอายุสงสัยกันเยอะมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับ ผู้สูง